เฮ้ฮัลโหล วู้ เฮ้ย วู้ฮู้ ว้าว ฮัลโหลทุกคน วันนี้ หวัดดีครับ วู้วู้ วู้ เฮ้ โอ้ no ว้าว เฮ้ยทุกคน ช่วยด้วย help me help me help me ว้าโอเค เดี๋ยวข้าจะมาช่วยนะทุกคนรออยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวข้าจะไปเรียกเพื่อนๆมา เฮ้ทุกคน เพื่อนๆมีเพื่อนของเรา โดนฝังอยู่เฮ้ มีช่วยด้วยช่วยด้วย ว้าววันนี้เราต้องไปช่วยเพื่อนของเราแล้วโอเคตามข้ามา วู ไปแล้วทุกคน เฮ้เดินมาช้างมาแล้วช้างมาช่วยแล้ว นี่ไปช่วยแล้ว รอก่อนนะเพื่อนๆโอ้เดี๋ยวเข้าไปโอ้เพื่อนๆเรามาถึงแล้วนี่ มากันเป็นฝูงเลย โอเค เดี๋ยวช่วยแล้วเนาะโอ้โหเจ้าไปอยู่ข้างในได้ยังไงเนี่ยโอ้นี่ my god อ๋อ ข้าใช้ดินเขี่ยออกให้ใช้ตีนเขี่ยออก โอ้ my god โอ้เจ้าวัวกระทิง โอ้นี่ ใช้งวงงัดขึ้นมา โอ้ yes thank you โอ้ขอบคุณครับ นี่ออกมาแล้วตัวหนึ่ง มีเจ้าช้างตัวนี้งัดโอ้ yes sir โอ้ my god สุดยอดเลยเจ้าช้าง โอ้ thank you โอ้ นี่ โอ้พี่ช้างของเรา สุดยอดมากเลย เย้ โอ้โห เดี๋ยวข้าช่วยเจ้านะเจ้าวัวใจเย็นๆก่อนโอ้โหขึ้นมาแล้ว นี่ โอ้ my god ขอบคุณ นะครับ ข้าขึ้นมาได้แล้ว เหลือเจ้าแม่ไก่โอ้เย่ นี่ โอ้ให้ตายสิ ตอนนี้โอ้โอ้ โอ้ตรงนี้แข็งโอ้มันลึกมากเลยทุกคน โอ้ เอามาช่วยกันแล้วสองตัว นี่ โอ้โหมาช่วยกันแล้ว ช่วยกันแล้วโอ้ my god yes เรียบร้อย เฮ้ ครบแล้วนะครับ โอ้โห เฮ้ โอ้ช่วยออกมาเรียบร้อยแล้ว ข้าขอบคุณพวกเจ้ามาก thank you ข้าก็เช่นกันขอบคุณพวกเจ้ามากเลย ข้าก็ขอบคุณเจ้านะ พี่ช้างโอเค ข้าก็ขอบคุณเจ้าเหมือนกันนะก็คุกู โอเค วันนี้ลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย